โอ้โห ช่วงนี้ฝนตกหนัก น้ำขังเต็มไปหมด ยุงก็มาวางไข่ ลูกน้ำยุงลาย ในสวนก็เยอะเต็มไปหมดเลย ทำยังไงดีเนี่ย
อ๋อ นี่เลย ใช้สมุนไพรใกล้ตัวสิเซียนเอก นี่เลยมะกรูดเป็นสมุนไพรใกล้ตัวที่มีกลิ่นของน้ำมันหอมระเหย ซึ่งเป็นกลิ่นที่ยุงไม่ชอบ แต่คนชอบนะจะบอกให้
ฮ่าเซียนมิ้น แค่ลูกมะกรูดเนี่ยนะ
ก็ใช่อะสิเซียนเอก ไปเดี๋ยวไปทำกันเลยดีกว่า วิธีทำก็ง่ายๆ เพียงแค่นำลูกมะกรูดมาคลึงแบบนี้ โดยในระหว่างการคลึงนั้น ลูกมะกรูดจะเกิดอาการช้ำและเกิดน้ำมันหอมระเหยออกมา เมื่อได้แบบนี้แล้วก็นำลูกมะกรูดมาแช่ในภาชนะ เช่นโอ่งหรือถังน้ำที่เราไม่สามารถคว่ำหรือเททิ้งได้ เมื่อเราแช่ลูกมะกรูดลงไปในน้ำแล้ว ก็จะเกิดฟิล์มของน้ำมันหอมระเหย เคลือบผิวน้ำเอาไว้ โดยฟิล์มของน้ำมันหอมระเหยนี้จะช่วยป้องกันและไล่ยุงไม่ให้มาวางไข่
โอ้โห ง่ายๆ อย่างนี้เลยเหรอเซียนมิ้น เพียงแค่นี้ก็ไม่ต้องกลัว ลูกน้ำยุงลายมาวางไข่ในโอ่งหน้าบ้านหรือหลังบ้านแล้วนะครับ
ง่ายๆเพียงแค่นี้เอง แถมไม่มีสารเคมีอีกด้วย เพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับภาชนะภายในบ้านของเพื่อนๆกันดูนะคะ